สวัสดีค่ะ พบกับ Health Connect ค่ะ ในครั้งนี้จะพาท่านไปเจอกับโครงการนำร่องอารยสถาปัตย์ค่ะ เมืองต้นแบบ Universal Design ที่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งสสสกับภาคีเครือข่ายค่ะ ได้ทำในเรื่องนี้นะคะ เพื่อที่จะสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกให้กับผู้พิการและผู้สูงอายุ จะท่องเที่ยวจะเดินทางก็ไปไหนมาไหนได้อย่างไร้อุปสรรคค่ะ ไปติดตามเลยค่ะ
วัดเจดีย์หรือที่คนส่วนใหญ่นิยมเรียกว่าวัดไอ้ไข่ วัดชื่อดังของนครศรีธรรมราช ที่นี่มีนักท่องเที่ยวมากราบไหว้ขอพรไอ้ไข่เป็นจำนวนมาก และที่นี่ก็ยังยกระดับพื้นที่ภายในให้เป็นอารยสถาปัตย์ คือออกแบบสถานที่ให้เป็นมาตรฐานสากล ช่วยให้ทุกคนโดยเฉพาะผู้สูงอายุผู้พิการเข้าถึงและใช้ประโยชน์ได้ค่ะ รองนายกสมาคมคนพิการบอกว่าตั้งแต่วัดเจดีย์ออกแบบพื้นที่ให้เป็นอารยสถาปัตย์มีทางลาดห้องน้ำที่จอดรถ ลิฟต์ อำนวยความสะดวกให้ผู้สูงอายุและผู้พิการ ผลตอบรับดีมาก ผู้พิการที่เคยอยู่แต่ในบ้านก็ออกมาไหว้พระที่วัดได้สะดวกมากขึ้น
ก็ดีมากๆครับตรงนี้โครงการตรงนี้ถือว่ามันเป็นเป้าหมายของคนพิการอยู่แล้วนะให้คนพิการที่อยู่ทางบ้านหรือนอนอยู่ที่บ้านเมื่อก่อนใช่ไหมแต่ตอนนี้ให้คนพิการออกมา สู่สังคมไม่ได้นะครับ คือถ้ามีตรงนี้นะมีทุกหนทุกแห่งไม่ว่าที่ท่องเที่ยวตรงไหนนะแล้วถ้ามีตรงนี้แล้วคนพิการก็ออกมาเยอะคือจังหวัดนครศรีธรรมราชของเรานะคือตรงนี้ถือว่าผมว่าน่าจะเป็นวัดวัดแรกนะที่ที่มีอารยสถาปัตย์ถือว่าดีมากๆเลยตรงนี้อย่างน้อยก็ทุกเพศทุกวัยนะไม่ว่าผู้พิการหรือผู้สูงอายุ จะเข้ามาโดย อำนวยความสะดวกนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทยส่วนใหญ่มีสภาพแวดล้อมทางกายภาพไม่เอื้ออำนวยต่อความสะดวกให้กับคนพิการและผู้สูงอายุ สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส จึงสานพลังกับภาคีเครือข่ายร่วมสร้าง เมืองต้นแบบ Universal Design ภายใต้โครงการขับเคลื่อนการท่องเที่ยวเพื่อคนทั้งมวลใน สิบ จังหวัดนำร่องและพื้นที่เชื่อมโยง ขับเคลื่อนการมีอารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design ที่วัดเจดีย์จังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ
โครงการนี้ของสสสเนี่ยจะเป็นการสนับสนุน สิบ จังหวัดสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญ เพื่อให้เกิดการใช้ประโยชน์ แล้วก็การเข้าถึงได้ โดยทีมทูตอารยสถาปัตย์ที่ทางสสสสนับสนุน จะเป็นผู้ที่เข้ามาสำรวจก่อน ว่าสถานที่นั้นยังขาดอะไรบ้าง ว่า เจดีย์แห่งนี้นะคะก็จะมีสิ่งอำนวยความสะดวกพร้อมพอที่จะทำให้ผู้ที่ใช้วีลแชร์เนี่ยสามารถเข้าไปถึงข้างในไปสักการะไอ้ไข่ได้นะคะมีทางลาดเข้ามาถึงอุโบสถข้างในมีลิฟต์ด้วยสำหรับผู้สูงอายุและคนพิการมีห้องน้ำสำหรับคนพิการมีป้ายบอกทางชัดเจนสิ่งอำนวยความสะดวก สี่ห้า อย่างเหล่านี้เนี่ยเป็นสิ่งสำคัญที่ไม่ได้ปรับยากเกินไปแต่ว่าทำให้คนทั่วไปเนี่ยก็สามารถจะท่องเที่ยวร่วมกับคนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุที่อยู่ในครอบครัวได้เพราะฉะนั้นโครงการนี้จะทำในสถานที่ท่องเที่ยวลักษณะนี้อีกสิบจังหวัดที่ที่มีคนท่องเที่ยวเยอะๆก็จะเป็นที่ที่คนพิการแล้วก็ผู้สูงอายุอยากไปร่วมเที่ยวด้วยเช่นกันค่ะ
ประธานมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลได้นำทีมทูตอารยสถาปัตย์สำรวจพื้นที่วัดเจดีย์และวัดมหาธาตุวรมหาวิหาร สร้างความเข้าใจในการออกแบบพื้นที่อารยสถาปัตย์ให้มีสภาพแวดล้อมทางกายภาพที่ดีในสถานที่ท่องเที่ยว โดยมีเป้าหมายสำคัญคือเพื่อเชิดชูให้ที่นี่เป็นเมืองอารยสถาปัตย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวทุกกลุ่มอย่างเท่าเทียมกัน
ก็โครงการนี้ก็เป็นความร่วมมือกันระหว่างสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพนะครับกับมูลนิธิอารยสถาปัตย์เพื่อคนทั้งมวลแล้วก็เครือข่ายพันธมิตรทั้งปวง เพื่อจะช่วยกันรณรงค์ส่งเสริมสำรวจอารยสถาปัตย์ หรือการจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทุกคนเข้าถึงได้ให้คนทุกวัยทุกสภาพร่างกายเนี่ยสามารถเข้าถึงได้ ใช้บริการได้หรือมาท่องเที่ยวได้โดยสะดวกปลอดภัย เป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมก็จะมีจังหวัดนำร่องเนี่ยอย่างเช่น เชียงใหม่เชียงรายอยุธยาราชบุรี พัทยาชลบุรีกรุงเทพมหานครขอนแก่นอะไรเงี้ยรวมทั้งหมดสิบจังหวัด รวมพังงาภาคใต้ด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็จะค่อยๆขยายโดยสสสเนี่ยมาส่งเสริมเนี่ยก็จะทำให้ทุกพื้นที่ทั่วประเทศไทยนะมีการออกแบบจัดทำสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อจะตอบโจทย์การแก้ปัญหาสภาพแวดล้อมพิการ
เมื่อเมืองต้นแบบถูกสร้างขึ้นในหลายพื้นที่ทั่วประเทศไทย โดยเฉพาะพื้นที่หลักๆ แหล่งท่องเที่ยว วัดวาอาราม พื้นที่สาธารณะต่างๆ มีสิ่งอำนวยความสะดวก หรือมีอารยสถาปัตย์ที่ทุกคนเข้าถึงได้ ไม่เพียงเฉพาะผู้พิการเท่านั้น แต่ยังตอบโจทย์รองรับสังคมผู้สูงวัยที่กำลังเกิดขึ้น และยังลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพเพื่อคนทุกกลุ่มวัย เอื้อให้เกิดสังคมสุขภาวะ เพราะการจัดสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับคนพิการและผู้สูงอายุเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่ง
พอเกิดความทั่วถึงอย่างเท่าเทียมในการดูแลค่ะ ก็จะช่วยลดความเหลื่อมล้ำ แล้วทุกคนก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยนะคะ หมดเวลาแล้วค่ะ Health Connect ในครั้งนี้เจอกันใหม่นะคะ ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ